สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศเนาะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ มื้อนี้ผู้ค้าเองก็นำพาพี่น้องมาออกกำลังกายเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง มาออกกำลังกายที่สวนสุขภาพแคมป์ของที่สะหวันนะเขตสวนหนูฮักภูมิสวรรค์เนาะ มาพาพี่พาน้องมาเบิ่งเต้นแอโรบิกเนาะพี่น้อง
คนห่วงฮักคน อุทิศตนยอมเสียสละ ส่วนสู่ผู้ที่ด้อยกว่าให้ความเมตตาเป็นบุญกุศล เด็กด้อยโอกาส ยังขาดปัจจัยหลากล้น เอื้ออาทรพวกเขาจะพ้นท่าน
ตอนนี้เพิ่นออกกำลังกายทุกวันทุกวันเนาะพี่น้อง
ใจ จะอยู่แดนใด
สิมีครูมาฝึกแต่ละมื้อแต่ละมื้อ
จิตใจผูกพันบ้านเฮา เด็กน้อยบ้านนาป่าเขาคงเฮียนหลังเก่าเจ้าเป็นจังใด
จังหวะสโลว์
ฝากความห่วงหา ส่งมาหยดหนึ่งน้ำใจ ช่วยเหลือส่งเสื้อเฮาได้ สุดแสนภูมิใจเกิดห่วมเผ่าพันธุ์
นี่นี่สนามกีฬาเนาะพี่น้อง กำลังฟุตบอลกันอยู่เนาะ เอ๊ <coughs> นี่คือบรรยากาศเนาะ <coughs> บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย คนกำลังมาหลายช่วงนี้ อ่ะพาชมเดินหญ้าซะก่อนพี่น้องงามบ่ปลูกหญ้าไว้อย่างสวยงามพี่น้องปลูกต้นไม้ต้นไม้ที่บ่ที่บ่มีเพิ่นก็เอามาปลูกหมดต้นแต้ต้นแดงต้นขะยอมต้นยางเนาะทุกอย่างเอามาปลูกเป็นอนุรักษ์ไว้ก็ว่าแม่นเนาะต้นแคนขะยอมต้นกาไปซั้งแหน่หลายแนวเนาะก็บรรยากาศก็ร่มเย็นช่วยช่วยพี่น้องบรรยากาศดีขนาดอากาศพวมหนาวพี่น้องเอ้ยตอนนี้ผู้คนกำลังทยอยมาสิออกกำลังกายเนาะจักหน่อยก็สิพาพี่พาน้องเดินย่างพี่น้องอ่าแถวนี้ก็มีแต่ละตั้งเป็นนั่งเป็นแถวเป็นแถวพี่น้องเอ้ยมานั่งเล่นยามแลงๆนี่คักขนาดพี่น้องแถวนี้นั่นมีตั้งเป็นหย่อมเป็นยายกันอยู่มีบ่อนออกกำลังกายบ่อนเล่นกีฬาเนาะ
ไปว่างก็มาออกกำลังกายนำกันเด้อพี่น้องท่านผู้ชม
เพื่อสุขภาพออกกำลังกายให้แข็งแรงพี่น้องมันจากหน้า
ก็จะว่า แถวไขมันพี่น้องตอนนี้รู้สึกว่ากินแซ่บหลายพี่น้องน้ำหนักขึ้นแบบนี้ครับดูเลยเนาะ
ออกกำลังกายพี่น้องเอ้ยออกกำลังกายนำกัน
ขออภัยนำเด้อแต่ว่าภาพสั่นเนาะ
<laughs>
คือจะ
ผ่านมันสั่นอยู่แล้วเดี๋ยวนะ
ใส่ขากล้องธรรมดาพี่น้อง
อ่ะลองแล่นมันก็เด้อพี่น้องบัดนี้
ไปว่างก็มาเล่นน้ำบาตะวันเด้อพี่น้องเด้อ
หยอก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  โอ้โห
อยู่สวนสุขภาพเนาะสวนสุขภาพเอ่อใกล้แคมป์โขงนี่แหละพี่น้อง
อ่ะตอนนี้ไกลลงมาแคมคลองเลยพี่น้องเอ้ยแคมคลองก็เป็นตานั่งเล่นเด้อพี่น้องเอ้ยมีระเบียงมีตั่งมีหยังแคมนี่เนาะคือบ่สั่นเฮ้ยนะจับแล้วคือบ่สั่นมาเบิ่งบรรยากาศแคมคลองพี่น้องโอ้คักอีหลีบ่อนออกกำลังกายก็มีมีอยู่แคมคลองพี่น้องเอ้ยงามที่สุด ลูกค้าก็สิบ่ได้แล่นนะพี่น้องเอ้ยแล่นไปมันยามกล้องมันสั่น สิได้ย่างเอาเด้อพี่น้อง พี่น้องก็ออกกำลังกายเด้อพี่น้องเด้อมาออกกำลังกายนำกันเด้อ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อย่างจักรอบสองรอบนี่ก็ โอเคดอกพี่น้องเอ้ย ต้นดอกลำดวน โอ้ต้นกระโดนมันงามแท้ ต้นกาสลองกาสลอง อ่า ยาวย่างต่ออีกพี่น้องเอ้ย ได้หอบหนึ่งสองหอบ คือสิบ่โตอยู่ดอกบัดนี้ อันนี้หยังนี่กีฬาโอลิมปิกพันเก้าร้อย หกสิบเอ็ดเนาะพี่น้อง
ตอนนี้ก็ข้างในนี่ก็จะเป็นอนุสาวรีย์เนาะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชม
สวนอนุสาวรีย์ท่านหนูฮักภูมิสวรรค์พี่น้องท่านหนูฮักภูมิสวรรค์เป็นคนเกิดอยู่ใน ฝั่งไทยเนาะบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นเกิดอยู่มุกดาหารพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาใหญ่อยู่ลาวแล้วก็เป็นคนลาวเนาะพี่น้อง ประวัติเพิ่นก็จักจะได้ละพวกก็บ่ฮู้เนาะฮู้แต่ส่ำนั้นน้อยหนึ่ง อันนี้คือเป็นสวน หนูฮักภูมิสวรรค์พี่น้อง สวนอนุสาวรีย์หนูฮักภูมิสวรรค์ ประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐเนาะตะกี้ ในเมื่อก่อนเนาะ ผู้นำขั้นสูงเนาะ อันนี้ก็คือรูปของเพิ่นที่เป็น ได้มาปั้น ไว้อยู่ในสถานที่แห่งนี้เนาะ เพื่อให้คนมาได้เห็นได้เคารพได้ เห็นความงามความดีของเพิ่น สวนเพิ่นน่ะเขียวงามดีเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละท่านหนูฮักภูมิสวรรค์ ผู้นำที่เคารพของลาวเราเนาะพี่น้อง ดอกไม้ก็งามอีหลีเด้อพี่น้อง โอ้ สวนดอกไม้สุดยอดเลยนะ ดอกเข็ม ดอกเข็มแดง อืม เวลามาย่างเล่นนี่ได้ทุกมื้อพี่น้องเอ้ย เห็นเย็นตาดีขนาดนั้นดอกไม้นะแถวนี้ อากาศงามสวย พามาอ่านสิเต้นเลยเด้อพี่น้องเด้อ พอย่างงักงักเนาะ
โอ้ยบ่เทิงไอ้ชงกระดอก
งามหลายพี่น้องเอ้ย สุดยอด สวนธรรมหะภูมิสวรรค์ ต้นกลางคลองต้นหยัง โอ้ สุดยอด มาอันนี้ก็ยังอยู่ในสวนกันอยู่ห่างเนาะ นะผู้ค้ามาฮอดนี่ก็จะได้ถึงเวลาสมควรแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยสมมารับควรแล้วเนาะ สิถือโอกาสนี้อำลาพาจากพี่จากน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องผู้รับชมรับฟังอย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคน รักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ สาธุขอบใจหลายๆที่เบิ่งสิชมคลิปผู้กาเนาะ บ๊ายบายพี่น้อง